วันนี้เรามาทำวุ้นมะพร้าวกันนะครับ เราได้น้ำมะพร้าวอยู่ที่ 3 ลิตรนะครับ ต่อด้วยผงวุ้น 1 ซองนะครับ ประมาณ 25 กรัม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เราเทผงวุ้นใส่ทิ้งไว้สัก 10 นาทีนะครับ ก็คนไปเรื่อยๆนะครับ พยายามคนนะครับ เพื่อไม่ให้ผงวุ้นติดก้นกระทะนะครับ คนไปจนกว่าผงวุ้นจะละลายนะครับ แล้วก็จนน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวสักพักก็มาใส่น้ำตาลนะครับ ครับ หลังจากเราต้มทิ้งไว้สักพักแล้วนะครับ รอแล้ว ดูแล้วมันไม่น่าเดือดนะครับ เราก็จะมาใส่น้ำตาลกันนะครับ ก็น้ำ 3 ลิตรนะครับ ใส่น้ำตาลประมาณ 200 กรัมนะครับ อันนี้ผมใช้วิธีประมาณเอานะครับ เพราะว่าไม่มีเครื่องชั่งนะครับ หรือว่าความหวานก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ของแต่ละท่านนะครับ ก็มากน้อยก็แล้วแต่ชอบครับ แต่ของผมนี้ 3 ลิตรนะครับ ก็ใส่ประมาณ 200 กรัมนะครับ ประมาณเอานะครับ ก็ใส่น้ำตาลเสร็จก็คนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คนนะครับ เหมือนเดิมครับ หลังจากคนจนน้ำตาลละลายนะครับ ก็สามารถปิดแก๊สได้เลยนะครับ หลังจากที่ต้มเสร็จนะครับ เราก็ตักออกมา แล้วก็จะตัก อันนี้วุ้นผมมะพร้าวนะครับ ผมเตรียมไว้ข้างในแล้วนะครับ อยู่ข้างในของมะพร้าวแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ตักเติมเข้าไปเลยนะครับ สูตรนี้เราจะไม่เอาเนื้อมะพร้าวไปต้มด้วยนะครับ ก็ตักใส่ไปจนเต็มนะครับ ระวังร้อนด้วยนะครับ อันแรกนะครับ ใส่เข้าไปจนเต็มเลยนะครับ ทุกลูกเลยนะครับ อุ้ย ระวังร้อนด้วยนะครับ
จะปอว่ามัน
แบบนี้เราไม่ได้ผสมน้ำเปล่าเลยนะครับ มีแต่น้ำมะพร้าวนะครับ พอดีนะครับ ใส่ให้เต็มเลยนะครับ ทุกลูกเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณสัก จนกว่ามะพร้าวมันจะแข็งนะครับ ประมาณสัก 10 นาทีน่าจะได้นะครับ หรือว่าใครมีถังน้ำแข็งนะครับ เอาไปแช่เย็นได้นะครับ ก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาทุกอันเลยนะครับ ปิดไม่ได้วะ ฝาไหนวะเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวสักพักเรามาดูกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง หลังจากที่เราทำวุ้นเสร็จนะครับ เก็บไว้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พอดีตอนนี้ผมเก็บใส่ถังน้ำแข็งไว้นะครับ มันอาจจะเป็นวุ้นไวหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไง หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ กินได้นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่เย็นสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้สักพักหนึ่งนะครับ ก็หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้านะครับ ว่าจะทำอะไรกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ